มาดูตลาดน้ำมันกันบ้างนะคะทิศทางในช่วงตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยก็จะได้รับการรายงานว่าค่าการตลาดในบ้านเรานี่ค่อนข้างที่จะต่ำทีเดียวนะคะแนวโน้มมาถึงวันพุธวันนี้นะคะราคาน้ำมันเป็นยังไงกันบ้างคุยกับคุณพรพิมานศรีสัตบุตรนะคะฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนจากบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณพรพิมานคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อังคารคุณอรดาค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณพรพิมานคะเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นคะเวสต์เท็กซัสนี่ราคาร่วงลงไปถึง2เหรียญกว่าๆเลยนะคะ
ค่ะ ก็อย่างที่คุณอรดาเรียนนะคะ เมื่อคืนนี้เวสต์เท็กซัสปรับลดลงไป 2 เหรียญกับอีก 24 เซนต์เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ปิดตลาดอยู่ที่ 102 เหรียญกับอีก 13 เซนต์นะคะ ก็
ค่ะ
หลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของสต็อกน้ำมันดิบที่สหรัฐค่ะ ก็คือว่าเมื่อคืนเนี่ยมีตัวเลขรายงานนะคะ ประกาศโดยสถาบันปิโตรเลียมด้านพลังงานของสหรัฐเขาบอกว่าสต็อกน้ำมันดิบเนี่ยตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว คือเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่แล้ว 520,000 บาร์เรลนะคะ ในขณะที่คืนนี้เองเนี่ยก็จะต้องมีตัวเลขของทางด้านสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของสหรัฐหรือตัว EIA เขาก็จะประกาศตัวเลขเช่นกันซึ่งคาดการณ์ตอนนี้นะคะเขาก็บอกว่า
อืม
EIA น่าจะประกาศว่าสต็อกน้ำมันดิบเนี่ยก็น่าจะยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ค่ะ
นะคะซึ่งคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือทางด้าน
อืม
EIA ประกาศออกมาว่าเพิ่มขึ้นถึง 10 ล้านบาร์เรลทำให้ตอนนี้เนี่ยตัวปริมาณสต็อกโดยรวมนะคะจะระดับอยู่ประมาณ 396 ล้านบาร์เรล ซึ่งตรงนี้เนี่ยเทียบเคียงกับเมื่อเดือนพฤษภาคมของปีที่แล้ว ซึ่งเป็น record high คือแต่ระดับสูงสุดในประวัติการณ์อยู่ประมาณ
ค่ะ
396 397 ตรงนี้เนี่ยก็เลยมีคนมองว่าจริงๆแล้วอุปทานน้ำมันดิบในสหรัฐตอนนี้ล้นเหลือเกินความจำเป็นหรือเปล่านะคะ
อือหือ
ก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันราคาในส่วนของทางด้านเวสต์เท็กซัสเมื่อคืนให้ปรับลดลงไปเยอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามาดูในส่วนของทางด้านเบรนท์นะคะ ก็จะเห็นว่าปรับลดลงเหมือนกันนะคะ โดยลดลงไป 68 เซนต์ก็ปิดตลาดอยู่ที่ 109 เหรียญกับอีก 27 เซนต์แต่ว่าจะเห็นว่าปรับลดลงน้อยกว่าทางด้านของเวสต์เท็กซัสเพราะว่า
อืม
ในเรื่องของเบรนท์เนี่ยถูกในเรื่องของปัจจัยเรื่องยูเครนความรุนแรงนะคะ
ค่ะ
ที่ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องทางด้านตะวันออกของยูเครนเนี่ยตอนนี้ก็เลยยังเป็นปัจจัยที่หนุนไว้ให้ราคาในส่วนของเบรนท์เนี่ยปรับลดลงน้อยกว่าค่ะ
ค่ะทีนี้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปในตลาดสิงคโปร์แล้วก็บ้านเราล่ะคะคุณพรพิมานคะ
ตลาดสิงคโปร์นะคะ ในส่วนของดีเซลเนี่ยเมื่อคืนก็ยังถือว่าปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ ถือว่าตามในส่วนของราคาน้ำมันดิบทางฝั่งที่เป็นดูไบนะคะ ก็สิงคโปร์ดีเซลเพิ่มขึ้นไป 53 เซนต์นะคะปิดอยู่ที่ 124 เหรียญกับอีก 88 เซนต์นะคะ ส่วนทางด้านเบนซินเองก็เมื่อคืนถือว่าไม่ได้ปรับอะไรมากนักนะคะ ก็ลดลงไปแค่ประมาณ 2 เซนต์เท่านั้นก็ปิดที่ 123 เหรียญกับอีก 40 เซนต์ตรงนี้หลักๆเนี่ยก็คือในเรื่องของการปิดซ่อมบำรุงโรงกลั่นในภูมิภาคก็ยังเป็นปัจจัยที่หนุนราคาในส่วนของสิงคโปร์เนี่ยให้ปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องสำหรับน้ำมันสำเร็จรูปนะคะ แต่ว่าก็ในส่วนของเบนซินเนี่ยก็ในพักหลังๆมาเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามีอุปทานน้ำมันจากทางด้านจีนออกมากดดันตลาดเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้ามาดูทางด้านปัจจัยพื้นฐานคุณพรพิมานคะเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เองเนี่ยเรื่องของปัจจัยพื้นฐานมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดดูแค่ตรงนี้เนี่ยราคาน้ำมันน่าจะอยู่ในขาลงมากกว่าขาขึ้นหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ คือถ้ามองในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานอย่างเรื่องความต้องการใช้อย่างที่
ค่ะ
ในช่วงนี้นะคะเราพยายามจะเหมือนพูดมาตลอดว่าความต้องการใช้ในส่วนของน้ำมันดิบนะคะอาจจะน้อยนิดนึงในส่วนของทั้งสหรัฐบางโซนนะคะทางยุโรปหรือว่าทางด้านตะวันออกกลางรวมถึงเอเชียแปซิฟิกเพราะโรงกลั่นหลายๆแห่งเนี่ยปิดซ่อมบำรุงแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะคะคือมีปัจจัยในเรื่องของความไม่สงบในตะวันออกกลางเนี่ยมีข่าวให้เห็นทุกวันเลยรวมถึงยังมีข่าวเรื่องยูเครนด้วยนะคะก็เลยหนุนทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นเรื่องยูเครนนี่จะคุยกันอีกรอบแล้วหรือเปล่าคะในวันพฤหัสที่สี่ชาติจะมาคุยกันที่เจนีวา
ค่ะ ใช่ก็เหมือนพฤหัสที่แล้วก็มีการพูดคุยกันไปสี่ชาติรอบหนึ่งแล้วนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเนี่ยทางไทยออยล์มองว่าในส่วนของการเจรจาในเรื่องของสหภาพยุโรปสหรัฐรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะก็จริงๆน่าจะเป็นการหาทางออกร่วมกันด้วยแบบสันติวิธีแต่ว่าในส่วนที่มีความวุ่นวายอยู่ตอนนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนที่ฝักใฝ่รัสเซียที่ยังมองว่าไม่เห็นด้วยหรอกกับข้อตกลงที่ทางสี่ชาติร่วมมองเห็นร่วมกันนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็เลยยังบุกเข้ายึดแล้วก็ทำลายสถานที่ราชการของทางฝั่งรัฐบาลยูเครนอยู่ตลอดเวลาตรงนี้นะก็เลยเป็นในเรื่องของความไม่สงบที่เกิดขึ้นจากกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนมากกว่า ซึ่งจริงเนี่ยความกังวลอีกอย่างก็คือในส่วนของสหรัฐกับสหภาพยุโรปเขาก็มองว่า
ค่ะ อือฮึ
จริงๆมันควรจะเป็นความรับผิดชอบของรัสเซียหรือเปล่าที่จะต้องจัดการกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนคือเขาจะต้องจัดการว่าให้ดูแลให้อยู่ในความสงบให้ได้นะหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลย
อืม อืม ค่ะ
เข้าใจว่าตรงส่วนนี้ก็น่าจะเป็นการหาทางออกร่วมกันด้วยนะคะก็
ค่ะ
ต้องจับตาดูการเจรจาต่อไปอะค่ะ
ก็รอลุ้นนะคะถ้าจบเร็วก็ราคาน้ำมันอาจจะไม่ได้ขึ้นไปสูงมากนักนะคะทีนี้
ใช่ค่ะ
ค่าการตลาดบ้านเราก็ปริ่มๆเหมือนกันคุณพรพิมานเท่าที่ดูที่ทางไทยออยล์สรุปมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าดีเซลเนี่ยต่ำกว่าบาทหนึ่งนะคะแล้วก็ในส่วนของเบนซินนี่ก็ถ้าดูแล้วเนี่ยต่ำกว่าบาท50โดยเฉลี่ยตรงนี้เรามองยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ในกลุ่มของดีเซลก็ถือว่าต่ำพอสมควรเลยนะคะแล้วก็ทางด้านของกลุ่มเบนซินเองจริงๆก็ลดลงแล้วก็มีแนวโน้มลดลงค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะคะ
อืม ค่ะ
จริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องจับตาดูในส่วนของตลาดสิงคโปร์ถ้าเกิดว่าราคาเขายังคงปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่หน้าบ้านเราเนี่ยอาจจะต้องปรับเพิ่มขึ้นตามตลาดสิงคโปร์นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในวันนี้เนี่ยก็จะมีการประชุมในส่วนของกบง.ก็อาจจะต้องจับตาว่าทางด้านกบง.เนี่ยจะมีการใช้นโยบายเรื่องกองทุนเข้ามาจัดการในเรื่องของค่าการตลาดหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเวสเท็กซัสที่ร่วงลงไป2เหรียญกว่าๆนี่จะมีส่วนช่วยบ้างไหมคะหรือจริงๆถึงลงมามากขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่ค่าการตลาดของเราต่ำมากมันก็อาจจะต้องลุ้นว่าราคาหน้าปั๊มจะต้องมีการปรับขึ้นหรือเปล่า
ใช่ในส่วนของเวสเท็กซัสอาจจะดูไกลจากตลาดของทาง
อืม
น้ำมันสำเร็จรูปนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจัยพื้นฐานอย่างที่โรงกลั่นปิดซ่อมบำรุงเนี่ยมันกลายเป็นปัจจัยพื้นฐานของทางด้านฝั่งน้ำมันสำเร็จรูปที่ทำให้
ค่ะ อืม
อุปทานเนี่ยน้อยลงนะคะมันก็เลยหนุนราคาในส่วนของสำเร็จรูปในช่วงนี้เนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพรพิมานคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคือต้องถามนิดนึงเพราะว่ามันหลายตลาดหน่อยบางคนบอกว่า
สวัสดีค่ะนั่นก็ ค่ะ
เอ๊ะทำไมเราเห็น เวสเท็กซัสเนี่ยปรับลงไปตั้ง 2เหรียญกว่าๆแต่สมมติว่าวันนี้เนี่ยบ้านเราต้องมีการปรับขึ้นราคา
อ่า ค่ะ ค่ะ
หลายคนอาจจะงงกันว่าอ้าวแล้วทั้งในตลาดโลกเนี่ยลงแล้วทำไมในประเทศถึงปรับขึ้น
อ่า ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วสะท้อนผ่านสิงคโปร์ซึ่งมันก็ delay กว่ากันประมาณ1วัน
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ในสิงคโปร์เองเนี่ยราคาน้ำมันเบนซินเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงนะคะแต่ว่าดีเซลเนี่ยมีการปรับขึ้นมาตอนนี้ก็เข้าใจว่ายังไม่ได้การปรับเปลี่ยนอะไรนะคะก็คงจะรอดูให้มันนิ่งซะก่อนว่าตกลงทิศทางเนี่ยจะปรับขึ้นหรือลงสำหรับราคาน้ำมันนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาดูประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจในบ้านเราและต่างประเทศค่ะ